สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำจุดแวะชมวิวระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพอีกหนึ่งที่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกห้วยแก้วมากนัก และที่นี่ก็คือ วังบัวบาน ผาเงิบ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนั่นเองครับ เป็นจุดชมวิวที่มีน้ำป่าไหลหลากมาจากบนยอดดอยสูง ท่านสามารถนั่งชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างอิ่มเอมใจ และที่สำคัญห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ